mombie
นมแม่ยังไม่มา เสริมนมผสมได้ไหม
แต่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเนี่ยมีปัญหาก็คือว่าพอไม่เข้าใจไปหาวิธีอื่นมาแก้ไข
ค่ะ
เรียกว่าทางออกทางอื่น ยกตัวอย่างเช่น
อา
เสริมนมผสม
อ๋อ
อันนี้ล่ะค่ะคุณแม่ค่ะปัญหามาเลยทันทีค่ะค่ะ
ค่ะ ก็จะทำให้ลูกไม่หิว ไม่อยากดูด
จริงๆการเสริมนมผสมไม่ใช่ไม่ได้นะคะคุณแม่เสริมได้แต่ว่าจะมีตัวบอกว่าเออตอนนี้น้ำหนักลูกลดลงเยอะและ
ค่ะ
เสริมได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไปเสริมก่อนเวลามันจะมีปัญหาตรงที่ว่าการดูดนมผสมลูกจะใช้กระพุ้งแก้มดูดค่ะดูดแบบเนี้ย
อ๋อ เพราะว่าเป็นการดูดจากขวดใช่ไหมคะอาจารย์มันไม่ต้อง
ใช่ค่ะเหมือนเราดูดน้ำจากขวด
มันไม่ต้องดูดกระเปาะลานนมของแม่อย่างงี้เนาะอา
ใช่ ใช่ค่ะ ยังสวยอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอแอม
สวยค่ะอาจารย์
โอเค แต่การ
น่ารักแอ๊บแบ๊วค่ะอาจารย์ <chuckles>
แต่การดูดนมจากเต้าจะเห็นว่าลิ้นเนี่ยค่อยๆไหลมาเพราะฉะนั้นเด็กต้องแก้มป่อง
อา อ๋อ
นะคะ ทีนี้พอเด็กงงเพราะว่าเราไปเสริมนมผสมเด็กงงค่ะ
ฉัน อ้อ งงว่าฉันจะต้องแก้มป่องแก้มบุ๋มใช่ไหมคะ
พอพอมา ใช่พอมาถึงเต้าปุ๊บอ่ะฉันก็ดูดแล้วนี่ทำไมไม่ออก
อะฮะ
ฉันก็ทำจุ๊บๆอย่างเงี้ยดูดจุ๊บๆเพราะฉะนั้นจะเห็นเด็กหลายคนที่ไปกินนมขวดก่อนเวลา
อะฮะ ค่ะ
เขาจะทำปากจุ๊บๆจุ๊บๆแล้วน้ำนมไม่ออกลองบ้านแตก
ค่ะ อาสุดท้ายแม่ก็จะคิดว่าแบบนมแม่ไม่มีแล้วก็ไปเสริมนมผงมากขึ้นสุดท้ายก็นมแม่ไม่
อ่าเนี่ยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ไม่มีจริง ๆใช่ไหมคะอาจารย์อะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ว่าแค่เรื่องจัดท่าอมหัวนมก็ช่วยได้เรื่องของหัวนมสั้นบอดแบนบุ๋มแล้วก็บอกอีกนิดนึงค่ะในคนที่ยากจริงๆก็คือลานนมเขาแข็ง
ได้เลยค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะพวกนี้ลานนมแข็งเป็นยังไงเวลาเราจับดูนะคะคุณแม่ค่ะเวลาเราจับเนี่ยบางทีจะแข็งแข็งมากมันไม่นิ่มนะคะอันเนี้ยคุณแม่ลองคิดดูสิมันจะยืดไปได้ไหมถ้ามันแข็งยืดไม่ได้
อือฮึ ค่ะ
คนกลุ่มนี้ล่ะค่ะเป็นกลุ่มคนที่ยิ่งจะต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
อ๋อ
อืม